คืออีหยังวะ ฮะประกาศรับสมัครแอดมินเนเด้อจ้ะ ผู้ใดสิสมัครมาสมัครแอดมินให้แม่แน่ ป้าดแม่เว้าจะว่า ข้อพึ่งมาเป็นข้องูเห่ามันหัวเอาไม้มาใส่ให้แม่ <laughs>
ถึงไหนละแม่พระอาจารย์ประจิตค่ะ
พระอาจารย์หัวตะออกเจ้าค่ะหัวตะเคียอัน เคียหลายๆอย่างค่ะมือนี้เป็นมือแรกล้อหมุนเนาะ สวัสดีค่ะ แอดมินค่ะดูคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
บอกว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเสียงอีสานจงเจริญวันเปิดมันมันด้วยค่ะ
สาธุ สาธุสาธุเขามาเบิงเด้อบานนี่ซื้อบัตรเขามาเด้อสำหรับผู้อยู่กลุ่มปิดผู้สิไปเบิงเสียงอีสานหนาหาหนาเวทีบ่ได้ค่ะ เส้นทางใดน้ำท่วมแน่เนาะจ้าพระอาจารย์ปลัดจินเจ้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับแม่สวัสดีพี่อาร์มนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะค่ะ จัดสคริปต์เพลงปรับสคริปต์เพลงใหม่ กระชับแข็งแข็ง ค่ะ ขันยังบ่แมนเอาปรับอีก มือนี้เป็นมือ no rule no comment มือนี้เป็นมือ no comment แล้วก็ no rule มาพอดีมีหมู่แล้ว no comment กับ no rule มานำกัน <laughs> มีหมู่
หน้าที่แอดมินคือเฝ้าแม่ว่าซั่นอาจารย์ประหลัดจิต
เอ อ โอ้ยเนาะพระอาจารย์เอ้ย
พี่พี่พี่เด หนูจำชื่อเล่นพี่ไม่ได้พี่โยก
พี่หยกพี่หยก
พี่โยกบอกว่าโลไดแม่โลไดโลไดแอดมินนะว่าจะนะ
สิโลอยู่สิโลอยู่ หามาให้แม่หามาเปลี่ยนให้แม่
แม่ไปแสดงว่าค่ะพี่อาร์มค่ะ
ไปค่ะเดินทางค่ะเดินทางแล้วค่ะพี่อาร์มค่ะเดินทางแล้วค่ะ ค่ะ ไปขึ้นวงแล้วค่ะไปเบิ่งลูกๆแล้วเป็นขวัญและกำลังใจ
คือเสียงกล่อมโลกดับโศกขวัญทุกบรรเทา
คือเสียงกล่อมโลก ดับโศกผ่อนทุกบรรเทา คอยเป็นผ้าห่มกันหนาว ในคราวสะบันสั่นไหว ไปพ้อกันหน้างานเด้อแฟนเพลงผู้มีนัดกันกับอีแม่และก็สำหรับผู้ที่ ยังตัดสินใจ สิซื้อบัตรเขากุมบ่วะสิซื้อบัตรเขากุมบ่เนาะซื้อได้แล้วค่ะ ซื้อได้แล้วประเด็นสำคัญคือ โอ้โห การที่ กองคาราวานจะล้อหมุน กับการใช้คำว่าวัดใจกับเจ้าภาพเลยอะ วัดใจกับเจ้าภาพเลย ค่ะ เจ้าภาพว่าอีแม่เจ้ามาเลยเจ้าบ่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้เล่น บ่ต้องห่วง หมู่ข่อยน่ะเตรียมอยู่แล้วเกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้นกระสร้างต้องมีสถานที่ให้เจ้าเล่นให้เจ้าแสดง แฟนเพลงทางสุรินทร์ทางลำนาลายเนี่ย เตรียมแล้วเตรียมเบิ่งเตรียมชมผลงานเสียงอีสานค่ะแล้วก็สำหรับแฟนเพลงผู้ที่ไปเบิ่งบ่ได้ ซื้อบัตรเขาเบิ่งเขาชม ปัญหาประเด็นตอนนี้ก็คือ ฝ่าเส้นทางแต่ละเส้นทางต้องเช็คเส้นทางตลอดกับการเดินทาง บัดนี้ทีมงานลูกๆไปฮอดแล้ว ตั้งเวทีแล้วจ้ะลูกจ๋า ตั้ง
คิดถึงแม่มากนะคะ แอดมินพอปอฉลาดหน่อยคอยสนับสนุนทุกงานให้แชร์แชร์ให้แล้วนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอันนี้เพจหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร แล้วก็อีพอปอฉลาดหน่อยของเฮาเนาะ ศิลปินแห่งชาติ เพิ่นโผดผายเพิ่นเมตตาเพิ่นว่านางเอ้ยว่าซั่น เจ้าเดินทางเนี่ย ยามครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาให้เจ้าสวดมนต์สวดคาถาบทนี้เด้อ ขอบ่ให้ฟ้าฝนบ่ให้ฝนมาตกเพิกเลยเพิกเพิกเพิกว่าซั่นเด้ สวดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อสวดซอยกันเด้อคาถาอีพอปอสลาดหน่อยเทวดา เทวดาเพิ่นให้มาว่าซั่นอีพอเฮาว่าเนาะ ตั้งนะโมสามจบ โยอิติอีพอว่า
แม่หนูคิดถึงแม่มากเลยค่ะพี่ปารมีค่ะ
พี่ปารมี มื้อนี้มาหรือบอ วันนี้พี่ปารมีมาหรือเปล่า คันพี่ปารมีบ่ได้มามื้อนี้จอมรีวิวของแม่อ่ะเบิงไลฟ์สด เบิงไลฟ์สด โนรูและโนคอมเมนต์วันนี้มาคู่กันแพ็คคู่ค่ะแพ็คคู่แพ็คคู่ ห้ามวนอย่างเดียวมื้อนี้ห้ามวนอย่างเดียวเป็นหน้าที่ของนักแสดง ให้เป็นหน้าที่ ทำงานเต็มที่ของ ทีมงานเสียงอีสานของเฮา ให้เพิ่นเฮ็ดงานของเพิ่น บ่ว่าสิเป็นอ่าแผนกเสื้อผ้าหน้าผมม่านฉาก ศิลปิน นักร้อง แดน แดนคนเก่ง ทุกคนเก่ง ลูกๆว่า แม่ ปล่อยผ่านสักเรื่อง แล้วจะสบายใจ และจะไม่หนัก ลูกเอ้ยจะสิปล่อยผ่านจังไดแล้ว แหล่มาพุ่นมืดบ้าง <laughs> มืด
พูดเข้าไปป้อง
อ่ะเอาไปป้องแจ้งๆนี่เนาะเออ
อื่นไปขอค่าทาหยุดฝนกับแม่ก่อนหน้าว่าสันเลย
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
เก็บบารมีมา
ค่ะมาเด้อลูกจ๋ามาเด้อ อันนี้อันคุณพ่อบอฉลาดหน่อยส่งเสริมศิลปิน แห่งชาติเด้ เพิ่นโผดภายอีแม่ นางให้จะสวดคาถาบทนี้เด้อนางว่าซั่น
โอมมหาละรวย
ผู้ใดขอโอมมหาละรวย
พี่ดานอน
<laughs> ดานอนเอ้ยค่ะตอนนี้ โอมมหาละรวยเต็มเพลง กำลังอ่า balance แต่งเสียงอยู่ mix เสียงอยู่นะคะลูก เตรียมพร้อมที่จะลง ช่อง YouTube ปีไก่ Official ละกะเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร กดไลค์กดแชร์แล้วยังคะลูกขา กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพระอาจารย์ประหลัดจินห้าร้อยนะคะ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะไปแวแน่นอน ไปแวแน่นอน แต่ว่ามือนี้คงสิบ่ท่านแวพระอาจารย์ ต้อง
พระอาจารย์สิมาหาอยู่วง
โอ้
ไปแล้วค่ะ
สาธุสาธุโอ้จะเซอร์ไพรส์เหรออย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์แม่
พระอาจารย์ว่าถ้าไม่เอาไปน่ะเตรียมพาไว้ให้หาพื้นสิหาตื้อไม่พร้อมว่าซั่นเด้
มื้อ เอามาเป็นหยังมื้อนี้ให้เอามาก่อนสองผืน <laughs> มืออื่นสิน้ำสิน้ำก้นไปมืออื่นเอาอีกห้าผืน ค่ะ อาอาจารย์พระครูบุญเฉิดวัดสะกำแพงใหญ่เนาะ เพิ่นถามข่าวถามข่าวเพิ่นก็เป็นห่วง เป็นยังได้โยมแม่ว่าสัน อยู่ทางใดน้ำท่วมดังบ่วะเด้ โอ้ยก็เลยว่าสิดอก บ่ท่วมดังแม่น้องน้อยดอกสิไปน้ำนั่นเห็นแล้ว สิท่วมดังคุณอาจารย์พูดแล้วว่าสัน วัดสากำแพงใหญ่นี่ซ้ำว่าเกาะ พระอาจารย์แท่นไทยเพิ่นไปซอยผู้ที่ ถือน้ำท่วมอุทกภัยเนาะอุ้ยแม่ว่าทำไมเราไม่เอาเพลงอุทกภัยไทยระทมออกมา เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ถือ ภัยน้ำท่วมนี่นาง สวัสดีค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจ ค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณ เสบียง พระอาจารย์พระอาจารย์ปลัดจินและกับแฟนเพลงเป็นห่วงเป็นห่วงกำลังไปงานค่ะกำลังไปงานค่ะ
แผนกแสดงฝีมือเต็มที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อ่าอย่าอย่าเฝ้าไล่ตาเด้อ ผู้ขาเปลี่ยนถือกองลบไปลบมาอยู่เนี่ยเจ้าค่ะ
กาแฟคนละแก้วเด้อแม่หาหน่อยทำงาน อาจารย์มา
โอ้ยบ่ได้มีปัญหาดอกเจ้าค่ะ อากาศเป็นไงบ้างครับแม่ ลูกๆที่กองคาราวานเพิ่นไปฮอดแล้วอ่ะเพิ่นบอกว่า
แจ้ง
ฟ้าแจ้ง ฟ้าแจ้งอยู่โน่นนั่นไล่อ่ะ แม่ก็บอกว่าสวดคาถานี่เด้อละ ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดคาถา อีพ่อปอสลาดน้อยส่งเสริมเฮานี่ให้มาเด้อ พอเฮาว่านั่งนั่งว่าสั่น พ่อสิโพดพายเจ้าว่าสั่น กราบย่อมือยกใส่เก้าเท่าใส่หัวผู้แล้วโอ้ยอีพ่อเอ๋ยจะเป็น เจ้าหักเจ้าแพงข่อยเจ้าเมตตาลูกหลานว่าสั่น
พี่ปารมีว่าพี่ปารมีตกเครื่องมามืออื่นนะแม่เอ้ยว่าซั่น
โอ้ตีโอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ ครูต้นสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ หลังจากที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้โอวาทลูกหลานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้อดทน อดกลั้น สูตรสำเร็จของชีวิตคือความอดทน สูตรสำเร็จของยุค โลกออนไลน์โซเชียลคืออย่าคิดดัง อย่าคิดดังหมายความว่าหยัง หมายความว่าคิดแล้วบ่แม่นโพสต์เลยต้องมีสติไตร่ตรอง ต้องมีสติ สมาธิต้องยาวอย่าสมาธิสั้น ขอดาวล้านดวงนะคะลูกขาขอดาวล้านดวงนะคะ ทั้งศรีสะเกษ ศรีสะเกษสุรินทร์ฟังอีสานใต้เห็นน้ำท่วมน้ำน้ำล้นซี่ล้น ล้นซี่ล้นมูล
แม่เดินทางปลอดภัยนะครับ
กำลังเดินทางค่ะ ฮอดขอนแก่นเนาะ สีฮอด สีฮอดขอนแก่นค่ะ
ยังบ่ทันมีอุดร
อ้าวสีฮอด บัดหน้างานจักบาทเนาะบาทนี่อีแม่ก็บ่ได้ถามเพิ่นแม่ค่ะลูก
อันนี้เจ้าภาพท่านได้แจ้งนะคะ
เอออีแม่ก็บ่ได้ถามเพิ่น
เดี๋ยวถ้าแจ้งแล้วแอดมินสิบอกนะ
ค่ะ
เด้อ
ไปพ้อกันหน้างานไปให้กำลังใจแน่ ไปให้กำลังใจเสียงอีสานหลายๆในเด้อแล้วก็ตอนนี้อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มปิดซื้อบัตรเข้าเบิงเข้าชมทักมาที่เพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เดินทาง และทีมงานมันมาเดินทางปลอดภัย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะสวัสดี ขอบคุณสุขกำลังใจขอบคุณนะคะ น้องโมเสียงอีสานสวัสดีค่ะลูกมันหมานเด้อครับแม่ค่ะ มือนี่โนคอมเมนต์แพ็คคู่โนรู มาเลยตอนเนี้ย มาเลย แต่ว่าอยู่งานนะอยู่สนามลูกๆโทรมาบอกเลยว่า ฟ้าแจ้งฝนบ่ตกค่ะแม่ ฝนบ่ตก ตั้งเวที ตั้งเวทีอยู่ตอนนี้ค่ะลูก ค่ะ
ขอให้วันนี้ปลอดฝนปลอดภัยการแสดงราบรื่นนะคะแม่รอในกลุ่มให้กำลังใจทุกแผนกผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะพี่หมออีทค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพี่หมออีทขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ให้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นจิตตกตั้งแต่เมื่อคืน จิตตกคือโอ้ยแม่ ฝนอยู่อุดรกระตกคือกันเฮาสิออกจากอุดรฝนกระตก ค่ะพายุกสิแม่นพายุ ชื่อเดียวกันนี่ล่ะ อันเท้าเท้าโนลู่นี่แหละเท้าเด้ไอ้เสื้อเป็นเท้าหรือเป็นนาง นางโนลู่นี่แหละ
บัตรร้อยยี่สิบค่ะเห็นเขียนที่ป้ายว่าสันโอเค้ค่ะ
โอ ค่ะบัตรร้อยยี่ หมุนจุนลุนจุนลุนอยู่ เน็ตรุดว่าสั่นขอโทษหลายๆเด้อค่ะ ขอโทษ
ศรีสะเกษฟ้าเปิดแล้วว่าสันน้องเมย์ว่า
เป็นยังบุญยังคุณ ขอซอยกัน
อยากมาน้องเมย์กับศรีสะเกษคือไหนบู๊คนจึงเศร้า
อืม บัดนี้นะบ่ต้องบ่ต้องปักตะไคร้เด้อลูกเด้อ บ่ว่าสิเป็นน้องเม่หรือ น้องบ่เม่ก็สร้าง เมื่ออยู่อันกองละครเนาะเพิ่นว่า ยายนกว่าซั่นอีแม่ เจ้าไปปักตะไคร้ไปว่าซั่น โอ้ยสวดคาถาใดก็แล้ว บ่ว่าตั้งแต่ปักตะไคร้ปักหอดหวานไฟ ค่อยๆไปเด้อโซเฟอร์เด้อ อันนี้ตกหนักแล้วค่ะอยู่นอกเส้นทางแม่เดินทางเนี่ย ฝนตกหนักมาก ค่อยไปโซเฟอร์ น้ำหงถนนน้ำเต็มถนนอยู่ ใส่สติ สมาธิยาวๆ ขอบคุณบัตรทุกใบเด้อหัวใจทุกดวงขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง พัชชาเข้ามาแล้วยังเนี่ย
ไม่มั่นใจเลยค่ะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะแม่บ้านหนูเองตอนนี้เวทีกำลังลงค่ะอากาศฟ้าแจ้งแล้ว
โอ้ยฝ่าแจ้งเห็นบอนั่น ลูก เอฟ ซี แฟนเพลงลูกสาวข่อยลูกเต้าข่อย ส่งสัญญาณมาแล้วส่งสัญญาณมาแล้ว
พายุเปลี่ยนเป็น depression แล้วค่ะแม่ คือมันอ่อนลง
อ่อนอ่อนอ่อนกำลังลงเนาะอ่อนแห้งลงเนาะเออโอ้ยหีอ่อนหีหนีแน่ หีเฝ้าหนีเฝ้าออกแน่
รถแห่ที่แห่อยู่แถวงานโอ้ยมวนแห้งแม่ว่าจะรถแห่เลยรถแห่ไป
ฮะ <laughs>
พระอาจารย์ประหลัดจิตมาอย่าให้น้องเมย์ไปยุ่งกับตะไคร้ด้วยแม่มาสันเด
บอกเอาบอกเอาพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอบคุณสุขกำลังแรงใจค่ะขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ เดินทางแล้วไปพอกันอยู่งานค่ะ แม่นกน้อยสิไปงานไปพอกันไป ไปขอกำลังใจจากลูกเต้านี่ล่ะอ้าวไปพิสูจน์เบิงมันแม่นอีหลีตีเดียวเนี่ย
ซื้อบัตรรอในกลุ่มนะคะ
เออ แม่นอีหลีตีเดียวนี่ว่าผู้ใดก็ว่าสิไปพ้อหน้าฮ้านเด้อแม่ ไปพ้อกันหน้าฮ้านเด้อแม่นัดกันหน้าฮ้านเด้อแม่ไปพ้อกัน โน่นนั่นไล่เด้อแม่
ซื้อบัตรแล้วนะครับสองใบ
ขอบคุณค่ะเอาคือว่าพระอาจารย์ปลัดจินสิโอนมาไล่มาอีกพันหนึ่ง
จังว่าหยอกบัญชีอยู่นี่แม่
โอ้ยบ่แมนแม่ฟังผิด เพิ่นสิอันเอาผ้าไหมมาคล้องหน้าฮ้าน
พร้อมกับเงิน
พร้อมกับอันมาไล่น้ำใจ
โอโอเคขนาดใช่
ค่ะ รอรับเด้อเจ้าค่ะพระอาจารย์ ทางวัดสากำแพงทางศรีสะเกษ วัดหลวงปู่หมุนเฮา ทางบ้านจอมทางย่างซุ่มหน่อยย่างซุ่มใหญ่อู้ตัวนี้ อันนี้ว่าเรื่องน้ำได้บัดนี้น้ำทางบ้านพักคะลินฟ้า น้ำห้วยขยุ่งน้ำมูล ลำมูลลำซี่ไหลหะกันเออขึ้นมาใส่กัน คันฝนบ่มาอีก เพิ่นก็ระบายออกบ่ดนเด้น้ำก็ได้ เพิ่นก็ระบายออก
คืนนี้เข้ากลุ่มปิดสองพันชัวร์ๆเลยแม่เลยสาธุค่ะ
โอ้ยซอยกันเด้อลูกเอ้ยซอยกันเด้อ
ถ้าพี่น้องบ่ซอยมันก็บ่ฮอด
อันอีแม่น่ะวางสี่เนาะ เว้ากับปู่เฮานี่ล่ะเว้ากับปู่เดชเฮาย่าเรื่องเฮากับพ่อกับแม่เฮานี่ล่ะ คันคนได้ฮอดสองพันห้านี่ ผู้ขาสิแก้บนแก้สินแลนว่าซั่น สิแก้สินแลน ลูกหลานบอกโอ้ย เพิ่นบ่ให้ฮอดดอก เพิ่นบ่อยากเบิ่งเพิ่นนาย ปู่ว่าปู่นายว่าซั่น อย่าไปหาบนแนวนั้นว่าซั่นโอ้ยเนาะ สิแต่งตัวงามๆไปฟ้อน สิแต่งตัวงามๆไปฟ้อนหน้าปู่ย่า
จ้ะ บัว
ปู่ย่าเอ้ย ให้ที่เฮาซื้อบัตรเข้ามา
ที่สิไป
สองพันห้านี่ก็รู้ได้ลูกจ๋า สองพันห้านี่ก็รู้เป็นเสบียง ค่าน้ำมัน
แปดเก้า
ค่าน้ำมันค่ากับข้าวกับน้ำ
สองเก้าสิบไปหมดละ ไป
โอสกุณาจะสิไปเพลงใด สิโอนกจ๋าหรือโอสกุณา โอสกุณานกจ๋าเจ้าเหนื่อยไหม ล้าแรงใจโอ้ยหัวขอกหัวกล้วย โซเฟอร์เอ้ย ยังว่าขับรถคือบนิ่มแต่ว่าขับเองซะบ่เหรอ
โอ้ย
ล้าแรงใจ อย่าหวั่นไหวเลยนะ ปีกเจ้ายังแกร่ง โผบินบนท้องนภา
เดี๋ยวเบิ่ง
หากวันใดอ่อนล้า ให้บินลงมาซบไอ
ไปก่อน
อุ่นดิน หากินน้ำปากน้ำทอง หากินใส่ปากใส่ท้อง
อ๋อเบิ่งกำลังเบิ่งว่าช่วงใด
หาสำรองไว้ยามเสียท่า
แต่ว่า
ใจเอ้ยใจคันเป็นมันอ่อนล้า
เอาค่ะมันปิด
อ่อนล้าเอ้ยอ่อนล้าอ่อนล้าให้มาพี่อย่านายแนง ขอเป็นแรงส่งคลื่นความถี่ มอบความปราณี
เก่า
ให้แก่เธอ
เอา กองกลาง
โอ้นกจ๋าวสันโอ้นกน้อยจ๋า อาจารย์การกระเวก พี่การกระเวกกำลังมีเสียงบาลานเสียงค่ะ แต่งเสียงอัดแล้วแล้ว เตรียมปล่อยเพลงแล้วให้พี่น้องให้แฟนเพลงได้ฟังเต็มเพลง ให้แฟนเพลงได้ฟังเต็มเพลงซื้อบัตรมาเด้อค่ะลูกค้าซื้อบัตรเขาในกลุ่มค่ะซื้อบัตรเขาในกลุ่ม
เพราะว่า
ปักหมุดให้แล้วหมายเลขบัญชี แม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอีสาน เพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
เอาที่ เป็นก็เสร็จแล้วเขา
ร้อยห้าสิบเก้าบาท หนึ่งห้าเก้า เลขที่ออกหนึ่งห้าเก้าบ่แพงเด้ค่ะลูกค้าบ่ถือผู้ละบาท
เขา
มาเบิ่งเข้าเจ้าสร้างงานมาเบิ่งเข้าเจ้า ทำงานทุ่มเท
นี้เขาไปที่หนึ่งที่
ทุกหน่วยงานทุกองค์กรของทีมงานเสียงอีสานหล่อหมุนมือนี่เป็นมือแรกมือตำอิดมือแรกแหกมันในฤดูกาลนี้ค่ะไปพอกันอยู่ บ้านสัน
เดี๋ยววันที่
อำเภอ
นี่
โนนนาราย
สาม ว่าง
พี่น้องจังหวัดสุรินทร์พี่น้องศรีสะเกษพี่น้องไกลไกลผู้มาใดค่ะส่งความคืดหอดคือถึงกดไลค์กดแชร์
อยู่น้ำใดวะ
ให้กำลังใจแม่เด้อเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรค่ะแล้วก็ช่อง YouTube ปีไก่ Official นะคะเข้าไปฟังเพลงใหม่ๆเพลงมวลมวลความเคลื่อนไหวของแม่นกน้อยค่ะ ช่องทาง
อ๋อหมายถึงสมการ
TikTok ค่ะปีไก่ Official ค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณสุข